สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้ครูแอมมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันนะคะ โอ้ยเด็กๆคะฝนตกหนักเลยค่ะ แล้วก็ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานของคุณครูแล้วนะคะ แล้วคุณครูจะกลับบ้านยังไงคะเนี่ย อ๋อ คุณครูนึกออกแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะไปยืมร่มของคุณครูไผ่นะคะ และก็เดินกลับบ้านพร้อมกันค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยพบเจอกับปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันกันบ้างไหมคะ
หนูอ่านหนังสือไม่คล่องค่ะ
ผมชอบทำของหายครับ
เอ๊ะแล้วหากเด็กๆพบเจอปัญหาแบบนี้ เด็กๆมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ
หนูต้องฝึกฝนการอ่านทุกวันค่ะ
ผมต้องดูแลรักษาสิ่งของให้ดีครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าบางปัญหาที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันก็มีความซับซ้อน ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ว่าการแก้ปัญหามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ และในบางครั้งเด็กๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหานั้นให้ได้ด้วยตนเองค่ะ อย่างเช่น การแก้ปัญหาการลืมสิ่งของมาโรงเรียน หรือการมาโรงเรียนสายนั่นเองค่ะต่อไปเด็กๆช่วยกันดูสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ และก็บอกคุณครูหน่อยนะคะว่า ข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานั้นค่ะ เริ่มจากสถานการณ์แรกนะคะ อลินไปโรงเรียนสายเป็นประจำ เด็กๆคิดว่าข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ข้อที่ 1 ทำการบ้านตอนเช้า ข้อที่ 2 เตรียมตัวไปโรงเรียนให้เร็วขึ้น และข้อที่ 3 แวะซื้อขนมระหว่างทางค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่อลินมาโรงเรียนสายทุกวันคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ อลินจะต้องเตรียมตัวมาโรงเรียนให้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูสถานการณ์ที่ 2 กันนะคะ สถานการณ์ที่ 2 คือ พิชชาหาของเล่นไม่เจอ เด็กๆคิดว่าข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานี้คะ ข้อที่ 1 จัดห้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อที่ 2 ซื้อของเล่นใหม่ ข้อที่ 3 ร้องไห้โวยวายงอแงค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาในการหาของเล่นไม่เจอของพิชชาคะเนี่ย ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ การจัดห้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ จะทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูสถานการณ์ที่ 3 กันนะคะ หากชะเอมกำลังซักถุงเท้าอยู่ แล้วพบว่าน้ำยาซักผ้าหมด ข้อใดจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานี้คะ ข้อที่ 1 ไม่ซักถุงเท้า ข้อที่ 2 ไปร้านค้าใกล้บ้านและซื้อน้ำยาซักผ้า ข้อที่ 3 ทิ้งถุงเท้าและรอซื้อใหม่ค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อใดน่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานี้คะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไปร้านค้าใกล้บ้านและซื้อน้ำยาค่ะ ต่อไปเด็กๆจะได้เรียนรู้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาค่ะ หากเราสามารถบอกเล่าความคิดในการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นตอนที่มีความชัดเจน เข้าใจง่าย ก็จะทำให้เราตรวจสอบความถูกต้องได้ง่าย และเมื่อพบข้อผิดพลาดก็จะสามารถแก้ไขได้ตรงจุดด้วยค่ะ และต่อไปเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมในการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหากันค่ะ เด็กๆ คะ เรามาทำกิจกรรมการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนกันค่ะ วันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆ ช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนต่อไปนี้ใหม่นะคะ จะเป็นขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้าค่ะ โดยขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้ามีดังต่อไปนี้นะคะ สวมรองเท้า สวมถุงเท้า ผูกเชือกรองเท้า เตรียมถุงเท้าและรองเท้า ซึ่งขั้นตอนที่คุณครูกำหนดให้ยังเป็นลำดับขั้นตอนที่ไม่ถูกต้อง เด็กๆช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้าที่ถูกต้องนะคะ ในระหว่างนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักที่หน้าจอเพื่อทำการเรียงลำดับขั้นตอน และเมื่อเรียงลำดับขั้นตอนเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถกด play เพื่อรับชมวิดีโอต่อได้เลยค่ะ หากเด็กๆจัดเรียงลำดับขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้าเสร็จแล้ว เรามาดูกันนะคะว่า ขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้าที่ถูกต้องเป็นอย่างไรค่ะ และนี่คือขั้นตอนในการสวมถุงเท้าและรองเท้าค่ะ เริ่มจาก ขั้นตอนที่ 1 เตรียมถุงเท้าและรองเท้า ขั้นตอนที่ 2 สวมถุงเท้า ขั้นตอนที่ 3 สวมรองเท้า และขั้นตอนที่ 4 ผูกเชือกรองเท้าค่ะ มีเด็กๆคนไหนจัดเรียงลำดับขั้นตอนได้แบบนี้บ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วมีเด็กๆคนไหนที่จัดเรียงขั้นตอนได้แตกต่างไปจากนี้บ้างคะ โอ้ คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนๆบอกว่ามีการจัดลำดับสลับกันในลำดับที่ 3 และลำดับที่ 4 เป็นแบบนี้ค่ะ และเราก็สามารถสวมถุงเท้าและรองเท้าโดยใช้ลำดับขั้นตอนแบบนี้ได้นะคะ นั่นก็คือในขั้นตอนที่ 1 เตรียมถุงเท้าและรองเท้า ขั้นตอนที่ 2 สวมถุงเท้า ขั้นตอนที่ 3 เด็กๆสามารถไปผูกเชือกรองเท้าก่อนได้ แล้วจึงมาสวมรองเท้าในขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาลองทำกิจกรรมการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนอีกสักข้อนะคะเด็กๆ คุณครูอยากจะให้เด็กๆช่วยเรียงลำดับขั้นตอนต่อไปนี้ใหม่ค่ะ เป็นขั้นตอนในการล้างจาน คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยช่วยผู้ปกครองล้างจานแน่ๆเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆจะต้องเรียงลำดับขั้นตอนในการล้างจานได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการล้างจานจะมีดังต่อไปนี้นะคะ ใส่น้ำยาล้างจาน วางจานใส่ชั้น เติมน้ำในกะละมัง เทเศษอาหารทิ้ง ล้างจาน และล้างน้ำสะอาดค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่คุณครูกำหนดให้ยังเรียงลำดับขั้นตอนได้ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องเรียงลำดับขั้นตอนในการล้างจานให้ถูกต้องค่ะ ในระหว่างนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักที่หน้าจอเพื่อทำการเรียงลำดับขั้นตอนในการล้างจานค่ะ และเมื่อเด็กๆเรียงลำดับขั้นตอนเสร็จแล้วสามารถกดปุ่มเพลย์เพื่อรับชมวิดีโอต่อได้เลยนะคะ หากเด็กๆจัดเรียงลำดับขั้นตอนในการล้างจานเสร็จแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนในการล้างจานที่ถูกต้องเป็นอย่างไร และนี่คือขั้นตอนในการล้างจานค่ะ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 เทเศษอาหารทิ้ง ขั้นตอนที่ 2 เติมน้ำในกะละมัง ขั้นตอนที่ 3 ใส่น้ำยาล้างจาน ขั้นตอนที่ 4 ล้างจาน ขั้นตอนที่ 5 ล้างน้ำสะอาด และสุดท้ายขั้นตอนที่ 6 นำจานไปวางใส่ชั้นค่ะ มีเด็กๆคนไหนที่เรียงลำดับขั้นตอนได้แบบนี้บ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ และมีเด็กๆคนไหนที่จัดเรียงขั้นตอนในการล้างจานได้แตกต่างไปจากนี้บ้างไหมคะ โอ้โห คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนๆบอกว่ามีการสลับขั้นตอนกันเล็กน้อยค่ะ และขั้นตอนที่สลับก็คือ ขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โดยเมื่อเพื่อนๆเทเศษอาหารทิ้งในขั้นตอนที่ 1 แล้ว เพื่อนๆก็นำน้ำยาล้างจานไปใส่กะละมังก่อน หลังจากนั้นจึงเติมน้ำใส่กะละมังค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ และเด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่ามีขั้นตอนใดบ้างในการล้างจานที่เราไม่สามารถที่จะสลับขั้นตอนกันได้เลย เยี่ยมมากเลยค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 5 และก็ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เพราะหากเราสลับกันจะทำให้การล้างจานของเราไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูสิคะว่าแก้วตากับต้นกล้ากำลังทำอะไรกันอยู่คะ แก้วตากับต้นกล้ากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ค่ะ โดยในภาพแรกนะคะ แก้วตาและต้นกล้ากวาดขยะถูพื้นเรียบร้อยแล้ว พื้นบ้านสะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ แต่ในภาพที่2 ต้นกล้าด้านไปมองเห็นฝุ่นที่อยู่บนโต๊ะค่ะ ก็เลยใช้ไม้ปัดขนไก่นะคะ มาปัดฝุ่นบนโต๊ะออกค่ะ ทำให้บนโต๊ะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ แต่ฝุ่นที่อยู่บนโต๊ะ กลับลงไปอยู่ที่พื้น ทำให้แก้วตาและต้นกล้า ต้องกวาดพื้นถูพื้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ แก้วตาและต้นกล้าต้องทำงานซ้ำซ้อนใช่ไหมคะ ทำให้เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าการทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนจะทำให้เราไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน ไม่เสียเวลาและก็ไม่เปลืองแรงด้วยนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้คือ การจัดลำดับขั้นตอนในการทำงานที่ดี ช่วยให้เราไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน ทำให้ประหยัดเวลาและประหยัดแรงค่ะ และเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้อีกว่า ผลลัพธ์ที่ผิดพลาดอาจเกิดจากลำดับขั้นตอนที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยจัดลำดับขั้นตอนใหม่อีกครั้งค่ะ เด็กๆคะ การวางแผนก่อนลงมือทำช่วยให้เรามองเห็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และนำไปสู่การทำงานที่ประสบผลสำเร็จค่ะ เด็กๆนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆเขียนลำดับขั้นตอนในการทำไข่เจียวแสนอร่อยค่ะ เด็กๆดูสิคะ แค่เห็นภาพก็หิวแล้วค่ะ แล้วคุณครูจะรอชมลำดับขั้นตอนในการทำไข่เจียวแสนอร่อยของเด็กๆนะคะ ครูแอมขอให้เด็กๆมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ในทุกๆวันค่ะ วันนี้ครูแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ